Novel Voice Channel
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รัก คุณกำลังรับฟังนิยายเสียงจาก Novel Voice Channel โดยเจ้าของนามปากกา Star Diamond ที่คุณรักค่ะ สิงห์เหนือ You Are Mine บทที่ ยี่สิบเอ็ด สวัสดีเมียพี่สิงห์ อ๋อหวัดดี ไอ้เชี่ย ไม่มีคำทักทายอื่นดีกว่านี้แล้วเหรออีวิท <laughs> ผมละเหนื่อยใจ เพื่อนทั้งกลุ่มที่นั่งอยู่ด้วยกัน ต่างหัวเราะชอบอกชอบใจที่ล้อผมได้ ไอ้เรื่องเปิดตัวมันก็ผ่านมาจะสองอาทิตย์แล้ว ทำไมไม่เลิกแซวกันสักทีก็ไม่รู้ ทั้งๆที่ในโซเชียลมันก็ไม่ค่อยพูดถึงกันแล้ว ยังว่าแหละนะ ดราม่ามันมาไวไปไว ยิ่งผมกับแฟนไม่ใช่ดาราคนดัง มันก็ไม่ได้เป็นที่สนใจ จนต้องมีคนมาปั่นกระแสรายวัน บางคนไม่รู้จักผมด้วยซ้ำ และไม่สนใจเหตุผลอะไร ขอแค่ได้ด่าได้ว่า ผมจะชี้แจงอย่างบ้าคลั่งแค่ไหน ถ้าใจคนมันอคติ สุดท้ายเราก็ผิดอยู่ดี สู้ทำเฉยๆไปซะ เดี๋ยวก็เงียบ ผมไม่ผิด ใครจะทำไม จะมีก็แต่ไอ้กลุ่มเพื่อนสนิทของผมนี่แหละที่ไม่จบสักที โดยเฉพาะไอ้วิทย์ เพื่อนสนิทที่เหมือนรอเวลาได้ล้อเลียนผมมานาน มันหยิบยกเรื่องนี้มาพูดราวกับเป็น Talk of the Town ประจำกลุ่ม เห็นหน้าไอ้นิ่งเดินมาหาผมที่ไรต้องมีแซว หนักหน่อยก็ตะโกนลั่นเลยว่า ควินควิน ผัวมึงมาหา โคตรเชี่ย กูว่าแล้วว่าไม่ธรรมดา ยังจำตอนที่ทำงานกลุ่มได้ไหม เซนส์กูมันไม่ผิดจริงๆ รถถัง ดรีม และแก้วการ ทั้งสามคนพยักหน้าให้กันเป็นเชิงเห็นด้วย โดยเฉพาะไอ้ถังที่เป็นตัวตั้งตัวตี ผมได้แต่ถลึงตาคาดโทษพวกมัน อย่างที่รู้กันว่าเพื่อนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไว้ใจได้ และผมกับไอ้วิทย์สนิทใจจะอยู่ด้วยมากที่สุด ยืนยันได้จากตอนที่ผมกับไอ้นิ่งเปิดตัว คนอื่นจะมองด้วยสายตาแปลกๆ แต่สามคนนี้จะยิ้มแล้วแซวแทน แก้วการแสดงความยินดี บอกว่าเธอเดาได้แต่แรกแล้ว ดรีมที่เป็นแฟนกับแก้วการก็บอกว่ามันเคยแอบอิจฉาหุ่นของแฟนผมด้วย อันเนี้ยก็ไม่อยากจะอวดหรอกนะ แต่ภูมิใจนิดๆ ส่วนคนสุดท้ายไอ้รถถัง ไม่ว่าผมจะนั่งจักรยานไอ้โหดมามหาลัยหรือไปไหน ถ้ามันเห็นมันจะใจกล้าเดินเข้ามาทัก แล้วหยอกล้อชนิดไม่เกรงใจสายตาดุๆของคุณพ่อสิงห์เหนือ สรุปแล้วผมมีเพื่อนที่ดีจริงๆนั่นแหละ ยกเว้นไอ้เชี่ยวิทยา ผมหมั่นไส้มันเป็นการส่วนตัว บอกไว้เลยว่าอย่าให้ถึงทีกูนะมึง กูจะเอาโทรโข่งเดินประกาศให้ลั่นคณะเลยว่าเพื่อนรักมีผัวแล้ว มึงอย่าหน้างอสิวะควิน เป็นเมียพี่สิงห์อะไม่ได้มีอะไรน่าอาย ดรีมว่ามันดูเหมือนจะแอบปลื้มแฟนผมเป็นไอดอลอยู่ นี่ถ้ามันไม่มีเมียอยู่แล้วแล้วก็ผมคงคิดว่ามันชอบไอ้นิ่งเลยนะ กูไม่ได้อาย ผมตอบกลับ เออ มันจะอายอะไรวะ ประกาศลั่นค่ายขนาดนั้นน่ะ กูที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นพยานได้ว่าเขาออกตัวแรงจริง ไอ้เพื่อนสนิทหน้าแป้นแลนขยิบตาทำท่าหน้าตบใส่ผม เล่นเอามือไม้กระตุก อยากโทรบอกผัวว่าโดนบูลลี่ มึงจะไม่จบใช่ไหมเวท ไม่จบ กูเก็บกดมานาน มันอัดอั้น ความลับของเพื่อนมันทำให้กูแน่นหน้าอกต้องยกออก ถ้าจะขนาดนั้นก็เอาโทรโข่งมาเดินประกาศเลยดีกว่าไหม มึงแซวกูอีกที กูจะหนีงานกลุ่ม มีผัวแล้วอ่ะอย่าไร้ความรับผิดชอบสิวะเพื่อน ผมโวยวายพร้อมชูนิ้วกลางใส่หน้าเพื่อนสนิทอีกครั้ง แล้วพวกมันทั้งกลุ่มก็หัวเราะลั่นกันอีกหน เสียงดังจนเรียกสายตานักศึกษาคนอื่นให้หันมองเหมือนจะด่าในใจว่าเสียงดังหาพ่อมึงเหรอพวกเปรต ผมนี่อยากจะหยิบแก้วกาแฟปาหัวไอ้วิทย์ให้มันรู้แล้วรู้รอด มึงจำไว้นะวิทยา มึงจำไว้ พวกมันหยุดพักเรื่องของผมเอาไว้ หลังจากที่รู้สึกตัวว่ามีคนมองเยอะ เปลี่ยนหัวข้อการสนทนาเป็นอย่างอื่นที่ดูมีสาระมากกว่าแทน ส่วนตัวผมยังนั่งส่งสายตาอาฆาตใส่ไอ้วิทย์อย่างต่อเนื่อง แค้นเนี่ยต้องชำระ ผัวผมสอนว่าให้สู้คน ถ้าสู้ไม่ได้ให้โทรเรียก กลางวันเนี้ยออกไปกินข้าวข้างนอกกันไหม ไปรถกูอยากกินปิ้งย่างว่ะ ตอนเย็นก็มีแต่คนติดแฟน รถถังบอกด้วยน้ำเสียงประชดประชัน ผมรู้สึกร้อนๆหนาวๆเหมือนถูกพาดพิง โดยเฉพาะไอ้วิทย์และไอ้ดรีมที่พร้อมใจกันหันมามองหน้าหล่อๆของผม อะไร จะมาบอกว่าผมติดแฟนเหรอ บอกตรงๆเลยนะว่ามั่ว คนอย่างพี่ควินคนหล่อไม่ได้ติดแฟนนะครับ แฟนต่างหากที่ติดผม มันคือการใส่ร้ายป้ายสีกันชัดๆ คนอย่างผมเนี่ยนะ จะทำตัวแบบนั้น กลางวันกูต้องซื้อข้าวให้พี่สิงห์อ่ะ ถ้าไม่ซื้อไว้ให้อ่ะ เดี๋ยวก็ไม่ยอมกินข้าวอีก ไปด้วยไม่ได้หรอก ผมบอกเพื่อนๆด้วยน้ำเสียงที่อ่อนระโหย แม้อยากจะไปด้วยก็ตาม แต่มันคือความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ผมจำใจบอกปัด เพราะนึกถึงกระเพาะของไอ้ผัวโฉด มันเลิกช้า อาจารย์ชอบสอนเกินเวลา แถมวิชาความรู้ไม่ถามนักศึกษาเลยว่าอยากได้หรือเปล่า ก็ไม่ได้อยากพาดพิงหรอกนะ แต่สิงห์เหนือเคยลืมกินข้าวเพราะอาจารย์สอนเกินไปครึ่งชั่วโมงมันแล้ว มันไปนั่งรอในคลาสเรียนอื่นต่อเลย หน้ามึนๆที่พอถามก็ตอบผมว่าขี้เกียจไปต่อแถวเพราะนาน นั่นทำเอาหงุดหงิด สุดท้ายก็เลยตัดปัญหาด้วยการซื้อไว้ให้นี่แหละ คนอย่างไอ้นิ่งไม่กล้าไม่กินของผมหรอก ยิ่งคิดก็ยิ่งภูมิใจ รู้สึกตัวว่าตัวเองยิ่งใหญ่ที่บังคับผัวกินข้าวได้ มึงมัน the best จริงๆควิน แต่ผมก็ไม่ได้ติดแฟนนะ พวกคุณเชื่อใช่ไหม มึงแม่งก็อย่างนี้ทุกทีอ่ะ เออะเดินไปตึกโยธา เพื่อนฝูงไม่เคยไปเที่ยวด้วย รถถังที่เป็นคนชวนยูหน้าใส่ผม ไม่รู้จะขำหรือสงสารมันดี เพราะแววตาดูไม่ได้ตัดพ้อเลย เหมือนกับกำลังหมั่นไส้ผมมากกว่า เอาหน้ามึง แฟนมันหล่อขนาดนั้นไม่ติดได้หรอวะดรีมตบบ่าแล้วบอกกล่าวทำตัวเป็นคนกลางที่ดี แต่ประโยคมันแปลกๆนะว่าไหม กูไม่ได้ติดแฟนสักหน่อยอีดรีม แหมมาว่ากู มึงอะเคยห่างแก้วบ้างหรือเปล่า ผมสวนกลับ ดึงแฟนสาวของดรีมที่เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันมาด้วย ทำเอาแก้วการเลิกคิ้วหันมามองอย่างตกใจ เราไปเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยควิน เสียงหวานร้องท้วง ไม่รู้แหละดรีมมันว่าเราอะแก้วดูมันดิ อ้าว ได้ทีฟ้องแฟนกูเหรอ เห็นตีนนี่ไหมครับ มันจะประทับที่หน้ามึง กล้าเหรอ ได้ข่าวอิจฉากล้ามแฟนกู มึงจะวัดปะล่ะดรีม แห้งๆอย่างมึงอะ แน่จริงมึงมาถอดเสื้อวัดกับกูดิ อย่าเอาพี่สิงห์เหนือมาอ้าง มึงกล้าท้ากูเหรอ ห้องน้ำหลังตึกปะล่ะ ไปเด้ ผมลุกขึ้นประจันหน้ากับดรีม เราสบตากันอย่างไม่มีใครยอมใคร ไอ้รถถังนั่งเชียร์เป็นเด็กอนุบาลว่าสู้กันสู้กัน ส่วนแก้วการก็ส่ายหน้าแล้วอ่านหนังสือต่อ หน้าตาของหญิงสาวคนเดียวในกลุ่มบ่งบอกชัดเจนว่าเหนื่อยหน่าย แต่ผมไม่ผิดนะ คนท้าก่อนต่างหากที่ผิด เดี๋ยวได้รู้เลย ในขณะที่ผมกับไอ้คนท้าทายอำนาจมืดกำลังจะก้าวออกจากโต๊ะไปที่ห้องน้ำเพื่อวัดกล้ามกัน ไม่ทันจะพ้นโต๊ะก็ถูกมือหยาบๆของวิทยาขวาไหล่เอาไว้ก่อน มันจ้องหน้าผมสลับกับดรีมด้วยสายตาจับผิด มึงบอกว่าจะไปไหนนะควิน เพื่อนสนิทที่ชอบขัดจังหวะถามผม ห้องน้ำหลังตึกไง คนน้อยดี กูจะให้ไอ้ดรีมมันรู้ว่ากล้ามกูใหญ่แค่ไหน โห กล้าม กูเห็นมีแต่พุง สัตว์ดรีม ผมชี้หน้าเพื่อนอย่างคาดโทษ ตั้งท่าจะเดินลากมันไปห้องน้ำหลังตึกอีกครั้ง แต่ไอ้วิทย์เพื่อนเชี่ยก็ยังคงดึงไหล่เอาไว้ ไม่รู้ว่าจะดึงหาพ่อหาแม่มันหรือไง ไอ้ดรีม กูว่ามึงอย่าไป วิทยาพูดขึ้นอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย วิทย์ห้ามมันทำไม ให้มันมาวัดกับกูเลย ผมแย้ง เออ กูจะเอาซิกแพคตบหัวไอ้เตี้ยลูกครึ่งนี่ มึงสูงกว่ากูแค่ห้าเซน แล้วมึงก็ลูกครึ่งเหมือนกันไอ้ไฟ กูได้ยินพ่อมาไง มึงอะเอาแม่มาเยอะเอง กูจะต้องได้ตบหัวมึงเพื่อนเวรไปวัดกับกูที่ห้องน้ำเลยปะ ก็ได้ดิครับ เหมือนว่าเราสองคนจะอารมณ์ขึ้นจนกูไม่กลับ ผมเบะปากใส่ดรีมแล้วก้าวขาเดินไปรอบที่สามหากแต่ว่าก็ถูกดึงกลับมาโดยคนคนเดิมอีกครั้ง เอาหยุดหยุด ยังไงมึงก็ห้ามไปไอ้ดรีม วิทยาไอ้เพื่อนเลวจอมขัดชาติก่อนเกิดเป็นฝอยขัดหม้อเหรอ ทำไมวะ เดี๋ยวกูกลับมา กล้ามกูไม่แพ้ไอ้อ้วนติดแฟนนี่หรอกนะ อวดแล้วดรีมก็หันมายักคิ้วให้ผมเฮ้อมันหน้า มึงเชื่อกูดรีมอย่าไป วิทยาย้ำอีกครั้ง หน้าของมันดูจริงจังมากกว่าตอนทำควิซซะอีก เพราะอะไรดรีมยังคงสงสัยส่วนผมก็ได้แต่กอดอกหันหน้าหนีได้ยินเสียงถอนหายใจดังมาจากเพื่อนสนิทตัวดี ก็ที่ห้องน้ำนั่นน่ะมันไม่ค่อยมีคนเข้าตอนนี้เพราะผี มันลือกันว่ามีผีไงผมเอ่ยแทรก หุบปากไอ้ควินกูจะพูดเอง เพราะปีสี่ไม่ค่อยมีเรียนจะมีเป็นบางวันส่วนมากมีแต่โปรเจกต์ ปีสี่ เออ ปกติไง แล้วเกี่ยวอะไรกัน ทุกวันพุธมันจะมีพวกคลั่งเมียบางคนที่ชอบมาแอบนั่งเล่นเกมเฝ้าเมียก่อนไปเรียนไม่อยากให้คนอื่นเห็นรำคาญพวกชอบนินทา แล้วช่วงเนี้ยมันก็จะมีพวกติดผัวที่พอจบคลาสจะดิ่งไปห้องน้ำไงมึง แถมชอบแอบไปติดป้ายทำความสะอาดไม่ให้คนเข้าด้วยนะกูเห็นมากับตา พวกติดผัว ใช่คู่รักคนดังจะนัดเจอกันอ่ะต้องอินดี้หน่อย ใครวะ ห้องน้ำตรงนั้นนะก็ว่าผีดุยังจะกล้าอีกนักศึกษาไม่ค่อยกล้าไปกันเลยนะ อ๋อมันก็เป็นคนที่เหงื่อแตกแถวๆนี้ละมึง เข้าใจแล้วใช่ไหม มึงไปก็ไม่ได้ถอดเสื้อวัดกล้ามกับมันหรอก อาจจะ ได้วัดกับผัวมัน
เดี๋ยวเราจบ part ที่หนึ่งกันไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ พอดีพลอยรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายจริงๆเนาะ เสียงมันอูอีอูอีแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังค่ะ จะรีบมาให้ไวนะคะ ขอโทษด้วยจริงๆ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พลอยด้วยนะคะ ยังมีนิยายอีกมากมายให้ติดตามค่ะ